สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องออกัสตรายนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเลโก้ cute doll
ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร
dark jazz
Dark Jazz
ครับ
มีทั้งหมดกี่ชิ้น
หนึ่งร้อยสามสิบสองชิ้นครับผม
ชัวร์หรือเปล่า
เจือ
ดูหรือยัง ไหน
เดี๋ยว
ชัดเจ๋วเลย ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกัน
ไปเลยนี่นะครับ เปิดกล่องมาก็มีคู่มือ
โอ้เต็มเลย
เต็มเยอะเลยครับ โอ้ แต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
เริ่มขั้นตอนแรกในการต่อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
คิดว่ายากไหมตัวนี้
คิดว่า ยากอยู่ครับ
ไม่ยากหรอกมั้ง นิดหน่อย ตอนนี้ต่อชิ้นส่วนด้านไหนอยู่ครับ
ผมดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นฐานล่างนะครับเนี่ย
ฐานล่างเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
พ่อดูจากรูปนี่มันน่าจะเป็นส่วนลำตัวหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเรื่อย
ต่อไปเรื่อยๆแล้วค่อยดูเนาะ
ๆ ครับ ผมต้องดูคู่มือช่วยซะแล้ว
ชิ้นต่อไปจะเป็นชิ้นไหนครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมดูในคู่มือก่อน
ต่อไปดูไปไม่งงเหรอครับ
ไม่งงครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างของหุ่นยนต์แล้วนะครับ
ตรงนี้เป็นชิ้นส่วนของตรงไหนครับ
ผมว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของข้างลำตัว
นั่นไง
โอ้ยใช่จริงๆด้วย เป็นชิ้นส่วนของลำตัว เราใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือใส่รายละเอียดชิ้นเล็กชิ้นน้อย ต่อส่วนหัวเราใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนหัวเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อขาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำฐานล่างต่อกันเลย
Okay.
เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เลโก้ cute doll dark jazz ของเรา สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย